ครับสวัสดีครับสวัสดีวันนี้มาอัปเดตนะฮะเลขลุงต้อยฝันแม่นนะฮะ ก็อย่างน้อยก็ แวะเยี่ยม ไหว้ ศาลของท่านก่อนนะครับ เนี่ย ศาลพระภูมิศาลตายายของท่านฮะ อันนี้มีพญานาคด้วยนะมีพญานาคด้วยนะ เดี๋ยววันนี้วันนี้วันพระนะฮะ ถือว่า ก็มาแวะมาหาลุงต้อยถือว่าลุงต้อยก็ฝันแม่นหายแม่นนะครับ เดี๋ยวแวะไปหาลุงเลยนะครับ ครับ อ่าลุงนั่งอยู่นู่นนะฮะนั่งอยู่นู่นนะ เดี๋ยวแวะไปหาลุงนะฮะ ดูว่า งวดนี้ แกฝันหรือยังอะไรหรือยังเดี๋ยวแกก็อธิบายให้ฟังนะครับ ครับอันนี้แกฟังพระสวดมนต์นะฮะ ครับสวัสดีลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ที่ไหนจะติดบ่
ว้า <laughs> งวดนี้ก็โชคดีกันหลายคนนะครับ
พอติด หลายคนดูคอมเมนต์เอฟซีผู้ใดติดตาม
อ่า หลายนะฮะ อ่า ครับ
ช่องงานเซียนโต็ดนะครับเด้อ
อ่านี่
ขอให้ขอให้มีโชคมีลาภทุก
ลุงต้อยฝันแม่นนะ นี่มาอัปเดตนะครับมาอัปเดตให้ท่านผู้
คนนะครับ มา
แวะเวียนเข้ามาชมนะครับ
เพราะว่าเพิ่นบอกก็บอกเขาพูดเนาะบอกตรงตัวเอง
ครับ
หาไปก็มาเก้าต้องเปลี่ยนแล้วพุทธครับ
เลข เลขแก่น้อยชุดนะเลขน้อยชุด
อ่า หาไปก็มาเก้าแต่เมื่อคืนเพิ่นมาบอกเลยนะครับ
แกฝันต่อแล้วนะครับ
เขียนเพิ่นมาบอกเลยกันมันเพิ่นมาให้เป็นไงกันมันกันมันว่า เด็กมันเป็นแป้งจังไรเพิ่นจังสิมาไปหมดมันย่ำเด็กโตเพิ่นจังมาใหม่ เพิ่นบอกจังซี่
ครับ
เพิ่นบอกอะไรครับ
โอเคฝันแล้วนะครับฝันว่าเขามาบอกเลขแล้วแต่แกยังไม่ยังยังไม่อยากบอกนะแกก็
ยัง ยังบ่ทันยังบ่ทันจะบอกแต่ผมจะบอกดูแต่ผมผมมีปากกาเขียน
ครับ
เดี๋ยวดูปากกาไม่ก่อนเดี๋ยวขอขอปากกาก่อน ต้อง สิบหกตุลาครับ
ครับ
เพิ่นมาเมื่อคืนกับพ่อเก่าละเพิ่นมาคือเก่าละครับเพิ่นมาคือเมื่อคืน พอพอเย็นพอเย็นคำพอเย็นคำเราเย็นอยู่พอเย็นบ่ได้เสือ ไปเสือเราใส่เราใส่เดินผัดลงพื้นเดียว เรามาเย็นปูปูพุ่มใส่ชุดขาวปูพุ่มปูปูคนจะมาบอก ใส่ชุดขาวผมเน่าผมขาวได้แต่ผมเน่าปลาไรผมเราเราเป็นเด็กรูปรอ
อืม ครับอันนี้เป็นความฝันของแกนะฮะ
เราผันผันมันน้ำบังน้ำมันนี่น้ำไหนเด็กเราไม่ค่อยจะกลับหรอกขันมาบอกศูนย์สองกับศูนย์สองบ่จะกลับ
ครับ
บางวันมันบอกเจ็ดหกก็โอ้หกเจ็ดก็หกเจ็ดเลย
ครับ
มันไม่ค่อยจะกลับศูนย์สามก็มาบอกศูนย์สามก็ศูนย์สามเลยบ่ได้กลับ งวดงวดงวดนี้เตียวเด้อมันหาประสบรับเด็บจี
ครับ แต่เดี๋ยวแกก็เขียนตัวเลขให้เลยนะครับ
ตัวนี้นะผมเขียนเลยผมจะบอก ลงมาหอนเราหายเลยต้น มามันเกิดหรอกครับ อืม อืม
ตอนนี้เดี๋ยวแกก็เขียนตัวเลขให้เลยนะต่องวดเลยนะครับ
ตรงมาเลยครับ เนี่ย อันอามาตัวนี้ซื้อซื้อซื้อสมมติวันนี้ไม่ค่อยนี่เด้กับปากกาเด้บัด อืม
ถ้ามีโชคมีลาภแกก็ช่วยสนับสนุนแกนะครับแกก็ไม่ค่อยสบายด้วยฮะแต่แกความฝัน
ผมมาสบายผมผมป่วยป่วยเป็นอำเภออำเภอกำพร้าเป็นมาแล้วเจ็ดปี
แต่ ครับ ครับความฝันแกแม่นนะครับ
แปดปีที่ปีที่แปด งวดวันนี้เราเราหมดเลขสามตัวเลข เสือรถ
ครับมาดูตัวเลขแกนะครับแกจะให้เลยนะครับ
อืม
เลขแกน้อยชุดนะครับ ชุดเดียวนะครับ
เดียวตัวเดียวด้วยจึงได้กัน ไป
ครับ
แค่ตัวเอง
เนี่ยเลขของแกชุดเดียวนะครับ
นี่ครับเด็กเด็กเด็กที่เรามาบอกบางคืนครับ
ครับ
เด็กเด็กที่เรามาบอกบางคืนนั่นนี่เด็กตัวนี้เราบอกตัวนี้
ครับ
ตัวเดียว
ครับถ้าใครติดตามฮะ ช่วย สนับสนุนแกด้วยนะครับ
เนี่ยเลย
ก็แกก็ไม่ค่อยสบายนะแต่
ผม
ความฝันฝันเลขของแกแม่นนะฮะ
อ่า แต่ว่ากันกันเพิ่นมาแต่ตัวหนวดไปนี่มัน
ครับ รีบรีบจัดเลยนะครับรีบจัดลอตเตอรี่เลยนะครับ
อืมแต่มันเพิ่นมาแต่ตัวหนวดที่มันมันมัน
เพราะว่าถ้า อ่า ครับ
มันมันทุกงวด
ครับ เลขกำลังไหลฮะเลขแกกำลังฝันแม่นฮะ
อืม
เป็นช่วงๆนะฮะ
อ่า
ถ้าช่วงแม่นนี่ติดติดกันเลยนะสองสามงวดนะ
ทำ ติดกันสองสามสี่ห้างวดไปไหน
อ่าสี่ห้างวดเคยติดกันนะสี่ห้างวดแล้วนะครับ
อ่า เอางวดมังหันเนาะเอาเนาะตัวว่าตัวตัวบื้นแต่ไม่ได้ขายหน้าเนาะ
ครับ <laughs> ครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องแอดเซียนโต๊ดด้วยนะครับเพราะว่าลงในเฟซนะฮะผิดกฎนะฮะก็เลยต้องทำ YouTube นะต้องทำ
แต่ ลงในเพจไป
YouTube นะครับ
ตรงตรงตรงเบิ่งตรงติดติดตามของยูทูบ
ครับ
ของของเซียนโต๊ดนะครับเด้อ
ใครที่ชื่นชอบในตัวลุงต้อยนะฮะที่แวะเวียนมาเห็นนะครับก็
ผู้ผู้ใดผู้ใด ไปเวียนมาเห็นก็
ฝากช่องด้วยนะครับฝากช่องนี้ด้วยนะครับ
ฝากช่องเซียนโต๊ดได้ครับเด้อ ช่องไหมครับช่องน้องไหม แต่ผมผมก็ โอกาสซ้ำน้องไหมแต่ผมไม่นะผมมันบอกเลยคนมาโจ้ได้ใช้แน่โจ้ได้ใช้ง่ายใช้หน้าโจ้เร็วนี่เร็วสินมาหลายคนเลย
<laughs> แก ปล่อยเลขเป็น สิบสิบปีแล้วนะฮะเป็นสิบปีแล้วฮะตั้งแต่แกยังไม่ดังฮะ
อืม ป่วยเลยมา เริ่มตั้งแต่ป่วยไปเริ่มป่วยมาเลยตึกตึกเป๊ะตึกเป๊ะเลย
ครับ ครับ ครับก็ฝาก ติดตามลุงต้อยด้วยนะครับ ในช่องแอดเซียนโต๊ดนะครับ
เออลองลองลองนะครับลองลองผู้ใดผู้ใดเช็คนี่เหมือนมันนะไปเช็คมึงมันนะมันฝันดีครับ
ครับ ครับ เนี่ยเลขแกนะครับ นะนี่เอาจากมือลุงต้อยเลยนะครับ
อืมเนี่ย
เนี่ยตัวลุงต้อยเลยนะครับ ก็ขอ ไปหาลอตเตอรี่ได้เลยนะไปหาลอตเตอรี่เก็บไว้เลยนะครับ
นี่ไปหาลอตเตอรี่มันไปหาลอตเตอรี่คือว่าจังไหนก็เขียนใส่เขียนเขียนใส่หมอนก็เสียงมึงมันฝันดีก็จังค่อยนำเลยนะครับเด้อ
นะครับหมออันนี้เป็น อันนี้เป็นเคล็ดลับของแกนะครับเอาไปเขียนเสียงไว้ใต้หมอนนอ
อืม เนี่ยเขียนเสียงไปแต่หมอน
อ่า
แต่แต่ว่าผมเสียง ได้เสียงเก้าหากับแปดหาขึ้นเดียว อัน มันมันเสียงผิดผิดหมอน
อืม
ก็เลยบ่ฝันผมผมเลยบ่ค่อยมั่นใจแฮงปานใดดอก
อืม
แต่ว่า แต่ว่าเรามาบอกที่ผมก็ว่าตกดีพอดีพอดีผมได้ซื้อไว้ เมื่อคืนเราเรามาบอกอยู่คำหนึ่งเราแต่มันมึงบอกเมียมึงเมียมึงก็พันวันประกันบุ่งเนาะเมียมึงประมาณ
ครับอันนี้เป็นความฝันของแกนะครับก่อนแกที่จะได้เลขมานะครับ
อืมประมาณประมาณไปบ้านผม มึงบอกมันไปซื้อมันก็พัดวันประกันพรุ่งเหมือนคนก็จังสิซื้อประมาณนี้นะ
ครับ ก็ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ ก็
ครับ
แวะเวียนมาหาลุงต้อยแล้วก็แวะ
ก็ก็ขอก็ขอ เอฟ ซี ของเซียนโต็ดทุกผู้ทุกคนผู้ใดแวะเวียนมาเห็น ของคลิปนี้ของของผมก็ขอให้ อันถึกเลขถึกเบอร์ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ
ครับขอบคุณครับขอบคุณลุงต้อยนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับหาลอตเตอรี่ได้เลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ ไปหาดนตรีไป